นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นรถตัดอ้อย
แล้วจะบอกว่ารถคันนี้คันเดียวนะเก็บอ้อยทั้งไร่เลย
แล้วทีมงานเราคนไหนจะเป็นคนลองขับครับผม
คุณ
อ้าวคุณชี้มาอย่างงี้ผมปัดออกแล้วชี้กลับ
ผมชี้กลับไปที่คุณคุณอะไร
เฮ้ยคุณเรียนไอคิโดมา
สายเข้าเข้ามา
แล้วถ้าเราไปตัดแล้วผลผลิตเขาเสียทำไง
ไม่เสียผมจะบอกว่าผมขอเจ้าของไร่แล้วแล้วเอารถให้คุณลองขับดูจะได้รู้ว่าน้ำตาลที่คุณชอบอ่ะมันเก็บยังไงอ้อย
อ่าฮะ
เออ
อย่าใช้คำว่าชอบรัก
แต่อันนึงที่เพิ่งรู้นะคือการเก็บอ้อยแบบนี้เขาขับไปคู่เนาะ
เออ
มีการตัดอันนึงแล้วเหมือนอ้อยมันหล่นมาแล้วอีกคันนึงขับอย่างนี้ป่ะ งั้นเราแบ่งหน้าที่กันแล้วกันคุณไปขับไอ้รถตัด
อ่ะ
ผมรอกิน
โอ้ผมรอให้คุณพูดว่าคุณขับรถบรรทุกนะ คุณจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเหรอ
รอกินเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขับยากไหมพี่เอาจริง
ไม่ยากค่ะ
เออนี่ข่าวดีข่าวดีข่าวดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่เหยียบมีห้าอันแล้วอย่างน้อยๆ
หน้าคุณตอนนี้เหมือน เอ แอล เลยหรือว่าเหมือนลูกคุณเลยกำลังสงสัยผมเข้าใจตลอดว่ารถตัดมันน่าจะเหมือนถางเหมือนถางออกจากตูดแล้วก็ถางอ้อยไปเรื่อยๆแต่นี่มันเหมือนกับมันเป็นสว่านปะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มันเป็นเกียร์เกียร์ตัดโคน
วิธีการคือยังไงครับเราขับรถไปตรงไปข้างหน้าและไอ้ตรงนี้มันจะทำงานยังไงครับ
ปั่นอ้อย ถ้าอ้อยล้มก็อ้อยก็จะขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้อันนี้เรียกมันว่าอะไรนะครับ
สกีค่ะ
สกีหน้าตาเหมือนสว่านแต่เรียกว่าสกี
ค่ะ
แล้วมันก็คือมันจะปั่นให้อ้อยขึ้นไป
ใช่ค่ะ พอเสร็จปุ๊บมันก็จะไปตามเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเกียร์ตัดโคนที่มันจะมีใบมีดข้างล่างอะค่ะ ตัดอ้อยไปแล้วก็จะดูดอ้อยเข้าไป แล้วก็ไปสับเป็นท่อนๆ แล้วก็พัดลมใหญ่นี่จะเป่าใบออกไป ก็จะเหลือแต่ท่อนอ้อยอะค่ะ
โอ้โหแสดงว่าไอ้รถตัดอ้อยเนี่ยมันไม่ได้แค่ตัดอ้อยจากต้นจากสวนนะมันตัดเสร็จ มันเก็บงานด้วยมันตัดไปท่อนๆแล้วมันโยนส่งบรรทุกเข้าไปในรถสิบล้อแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถส่งไปที่โรงงานได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นมือโยก
ผมขึ้นไปดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยคุณเอาหน่อยเอาหน่อย
อันไหนคือคันเร่งครับ
เนี่ยค่ะ คันโยกตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คันเร่งเดินหน้า เดินหน้าถอยหลัง
อ่า เดินหน้าถอยหลังโอเค
ใช่ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
ไอ้เริ่มง่ายง่ายง่ายจริงแล้วไอ้ที่รถพอมาสตาร์ทเสร็จไอ้ตัว สกีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจะทำงานเลยป่ะครับ
เราต้องกดระบบ
อ่ะมึงมึงดูก่อนตรงนี้มีสิบปุ่ม
คุณคุมให้มันเดินตรงๆกดใบมีดได้ชัดเจนเป่าอ้อยมาขอดูหน่อย พอละ
ดันอันนี้ลง อ่า
เออโอเคโอเคสกีสกีเลย
กด สอง
อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปครับ
ไป
อ่าไม่ยากอย่างที่คิด
เออ โอ้ยโอ้ย
ใครๆก็ขับได้
ได้แล้วดิโป ดี ของจริงพี่ขับมากี่ปีนะครับ
เก้าปี
ครับนี่เก้านาทีโอ้โหอย่างโป
อันไหนเบรกครับ เบรก เบรกกับเบรก อันไหนเบรก
แบบ
เบรกคืออันไหนเบรก หยุดเบรกยังไง
อะไร แบบ
เบรก
นอกจากเราใช้รถเนี่ยตัดอีกแบบคือเราใช้มืออย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้เราใช้แรงงานตัด
คือวิธีการตัดเริ่มต้นเราจะเราใช้การสางใบก่อน
ใช่ครับคือในส่วนของการตัดแบบนี้คือเขาจะตัดเป็นอ้อยรองหมอนนะครับ
ผมไม่เห็นหมอนครับ
ตัวนี้แหละครับจะเป็นหมอน สองตัวนี้จะเป็นหมอน
อ๋อหมอนที่ว่าไม่ใช่หมอนที่เรานอนกัน
อ่าหมอนสองครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือมันจะเป็นในส่วนของที่เรามัดสองหัวไว้นี้แล้วจะเอาอ้อยมาเทิร์นกลางอีกที
อ๋อ
การตัดด้วยมือแบบเนี้ยมันมีข้อดีกว่ายังไงครับ
คือข้อดีก็คือหนึ่งสะอาดอ้อยดูลำอ้อยไม่มีใบอ้อยสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าสิทธิที่ลุงจะได้ทำอ้อยรองหมอนอ้อยสะอาดหนึ่ง ได้ลุงเร็วละ เข้าโรงงานปุ๊บแจ้งคิวเข้าช่างดำเลย
อ๋อเหรอเอ็มพาสของวงการอ้อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าตัดมือมันก็จะไม่มีสิ่งปนเปื้อนแบบที่เราใช้รถแล้วอย่างนี้ราคาต่างกันไหมครับ
ใช่ถูก ราคานี่ก็คือเราจะให้กรณีพิเศษในส่วนของชาวไร่ที่ทำอ้อยประเภทนี้เพราะว่าในการตัดอ้อยประเภทนี้คือการค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเราก็จะให้ทางชาวไร่เพิ่มไปตันละสี่สิบบาทเป็นผลตอบแทนให้กับชาวไร่
อย่างเงี้ยกี่วันนะฮะก็จะหมดอย่างเงี้ย
นี่สามวัน
อันนี้คือสามวัน
สามวัน
สามวันยังไม่เสร็จเลยครับเจ็ดไร่
ถ้าอย่างมือใหม่เงี้ยคิดว่ากี่วันอย่างเงี้ย
<laughs> หลายก็หลาย
ผมขอลองสักต้นได้ไหม นี่นะฟันนี่นะ
ครับ
อ่าคนเลยครับ
อ่า
อย่างนี้หรอ
ครับ
แล้วก็เก็บใบอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตัดยอด
เฮ้ย
โอ้มีดต้องคมมากอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
คมมากบอกก่อนมาเพชรบูรณ์อย่ามาหาเรื่องกับลุงนะฮะ
<laughs>
เป็นอย่างไรบ้าง
คำแรกก็รู้แล้ว
<laughs> ฉ่ำไหม
ทำ
เอามาจากที่โรงงานให้นี่ฝีมือที่คุณไปเก็บอ้อยมาไง อยู่ในขวดเรียบร้อย
ไม่ต้องปรุงบอกเลย
เออ แต่ถามว่าสิครับถ้าพูดถึงกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองอ่ะ ผมจำได้ว่าไม่ได้มีแค่ที่เพชรบูรณ์ถูกไหม
ก็จะมีในส่วนของสกลนคร
ครับ
นะครับแล้วก็ชลบุรี
ครับ
อุทัยธานีพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
ซึ่งจะบอกว่าแต่ละจังหวัดก็จะมีพวกพี่อยู่ทุกจังหวัดด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าชาวไร่ที่สนใจอยากจะปลูกอ้อยเขาก็จะเข้ามาเปิดโควต้าแล้วก็ให้เราดูแล
อืม
ในเรื่องของการเตรียมดินการปลูกอ้อยการดูแลรักษาอ้อยแล้วก็การนำอ้อยเข้าหีบ
นี่มันน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ทางกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองส่งเขาเรียกว่าทีมงานนักพัฒนาเข้าไปพัฒนากับชาวไร่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
วันหนึ่งอย่างเงี้ยรถอ้อยจะเข้ามาหาเรากี่คันนะครับ
ต่อวันก็ประมาณ สองพัน กว่าคัน
สองพันกว่าคัน
ครับ
หนึ่งคันหนักเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งคันหนักประมาณยี่สิบสองตัน
ยี่สิบสองตันสองพันกว่าคัน
โดยประมาณ
โอ้โห
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่น
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าต่อวันนะ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเราจะเห็นอย่างเงี้ยนานไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มวันนี้จนถึงปิดหีบก็ประมาณสามเดือน
สามเดือน
โดยประมาณ
ที่จะเห็นอ้อยเข้ามาที่นี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นักพัฒนาที่เข้าไปหาชาวบ้านนะครับในพื้นที่ครับเข้าไปทำอะไรบ้างครับชาวบ้าน
ครับ ให้คำแนะนำส่งเสริมเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมแปลงนะการปลูกการบำรุงรักษาตลอดจนการเก็บเกี่ยวตัดอ้อยมาถึงหน้าโรงงานส่วนใหญ่แล้วนักส่งเสริมกับชาวไร่มักจะมีความสนิท คุ้นเคยกันมาก
แล้วผมไม่ได้ว่าไม่ได้แค่นักพัฒนานะผมเห็นว่าชาวไร่ที่ไหนคนก็ใกล้ชิดกับกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองมาก
<laughs> ใช่ครับเพราะเราเราอยู่กันมานาน
เราช่วยอะไรเขาบ้างอะตรงนี้
เรา เนี่ยอย่างเรามีนักส่งเสริมเราช่วยทั้ง เราเรียกเงินเกี้ยวเนาะถ้าชาวไร่เขาขาดเรื่องเงินหมุนเวียนในการลงทุนเนี่ย โรงงานก็จะให้เงินให้เขาไปปลูกอ้อยเพื่อให้ได้อ้อยมีคุณภาพมีปริมาณเยอะแล้วส่งกลับมาที่โรงงานแล้วโรงงานก็ค่อยหักเงินค่าอ้อยกันไป
อ๋อเราเรามีเงินที่เขาเรียกว่าเงินเกี้ยวเนี่ยมันเงินแค่ยืมก่อนอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เพื่อให้เขาเอาเงินไปลงทุนเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนานาแล้วพอเขาขายเรา
อยาก ใช่
ค่อยหักเงิน
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับผมถามถึงการที่เราไปพัฒนาสิ่งที่สุดท้ายผลลัพธ์จากที่ตอนเราไม่เคยเข้าไปอะจากเมื่อก่อนเลยถึงตอนนี้มันต่างกันเยอะไหมฮะ
ถ้าจะจะเห็นเนี่ยก็ปริมาณอ้อยเราเนี่ยก็จะมากขึ้นเยอะ
ครับ
นะการที่เรามีนักส่งเสริมเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถขยายชาวไร่ซึ่งบางคนอาจจะอยากปลูกแต่ยังไม่มีความรู้เมื่อเรามีนักส่งเสริมเข้าไปเขาก็จะกล้าปลูกนะก็มีคนมาคอยคอยชี้แนะเขาเนี่ยการขยายฐานชาวไร่มันก็ขยายได้กว้างขึ้นปริมาณก็เลยมากขึ้น
หลายๆครั้งเวลาเราวัดคุณภาพของอ้อยเราอาจจะมองด้วยตาเราจะไม่รู้หรอกแต่ผมเห็นมันมีเขาเรียกว่าค่าในการวัดอยู่หลายๆตัว
ครับ ใช่
มีพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้าง
นอกจากวัดความหวานน้ำหนักแล้วเนี่ย
ครับ
อ้อยของเราเนี่ยจะต้อง ได้มาตรฐานบงชูโก้ด้วยนะ
บองชูโก้
มาตรฐานบงชูโก้เนี่ยจะจะเน้นเรื่องความยั่งยืนด้าน สังคม
ครับ
สิ่งแวดล้อม แล้วก็เศรษฐกิจเพื่อให้ชาวไร่อ้อยมีมาตรฐานที่ดีแล้วโรงงานก็ได้อ้อยที่มีคุณภาพชาวไร่อ้อยก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนอกจากมาตรฐานบงชูโก้แล้วเนี่ยตอนนี้เนื่องจากกระแสสังคมเน้นที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก
ครับ
นะอันโรงงานน้ำตาลเราก็จะเริ่มผลิต น้ำตาลออร์แกนิกนะ
ออร์แกนิก
ก็คือ เน้นเรื่องการปลูกอ้อยที่ไม่ใช้สารเคมี ใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ก็ต้องไม่มีสารเคมีเลย
ซึ่งอันนี้เป็นที่โรงงานที่ไหนนะครับ
น้ำตาลพิษโลกครับ
ที่พิษโลกโอ้พิษโลกทำได้ก่อน
ครับ เป็นเริ่มโรงแรกอนาคตอาจจะตามครบหมด
อืม
<laughs> ครับ
ดีครับ
มีคำถามครับ ทำไมเขาถึงเลือกชื่อแบรนด์ว่าลิน
อ่าเมื่อวานผมไปโรงงานมาชื่อลินนะครับชื่อนี้มันมายังไงอ่ะ
อ๋อมาจากชื่อเล่นคุณปู่ครับ
ชื่อเล่นคุณปู่คุณปู่ชื่อลินเหรอครับ
ฮะ ลินฮะเท่าแก่ลินเขาเรียกว่าเท่าแก่ลิน
ลิน อ๋อเท่าแก่ลินก็เลยกลายเป็นแบรนด์ชื่อลิน
ครับ ฮะเพื่อให้เรียกง่ายขึ้นคนไทยอา
อ่า
ครับ
ซึ่งจะบอกว่าพอพูดถึงลินเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าแบบเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะพอเช็คๆดูอ้าวยี่สิบปีแล้ว
<laughs> เร็วนะครับ
เร็วเร็วมากครับเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอยู่เลย
ครับ <laughs> ก่อนหน้านี้เราขายน้ำตาลส่งอุตสาหกรรมตลอดใช้แบรนด์ ที อาร์ อาร์ ฮะจริงๆกลุ่มเราก่อตั้งมาปี
ครับ
สองสี่แปดแปด ก็ร่วม แปดสิบ ปีแล้วครับ
สองสี่แปดแปดแปดสิบปีแล้วครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นรุ่นไหนครับของตอนแรกที่ทำอาคุณอากงป่ะใช่ไหม
อากงฮะรุ่นแรกครับได้ไปเปิดโรงงานเป็นเรื่องเป็นราวที่แรกก็ที่เมืองกาญฮะก็จะชื่อไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรม
นั่นคือโรงงานแรกของทางไทยรุ่งเรือง
ครับครับหลังนั้นอ้อยก็น้อยลงก็เลยย้ายมาเป็นที่เพชรบูรณ์แห่งนี้ฮะการที่โรงงานเราย้ายมาที่เพชรบูรณ์นี้ทำให้ชุมชนนี้เจริญขึ้นอย่างมากเลยก็คิดง่ายๆครับตอนแรกเราหีบอ้อย สามแสน ตันนะเริ่มแรกมาตอนนี้หีบอ้อย สี่ล้านตันค่าอ้อยตันละพันก็มีเงินสะพัดในท้องถิ่นนี้ สี่พัน ล้านต่อปีเจริญขึ้น
จากที่มาตอนแรกคนปลูกอ้อยเทียบกับตอนนี้ปัจจุบันคนปลูกอ้อยเยอะขึ้นไหมที่นี่
เยอะขึ้นครับก็มีพื้นที่ประมาณ สามสี่ แสนไร่
เขา
ฮะครับ
เยอะขึ้นอย่างเยอะมากๆจริงๆแล้วพูดถึงประโยชน์ของอ้อยหน่อยดีกว่าอย่างตัวลำเรารู้ละว่าทำน้ำตาลได้บริโภคได้และอย่างส่วนอื่นนะครับ
ครับ อือฮึ กาบใบหรือสิ่งที่เหลือเนี่ยเราไปเป็นเชื้อเพลิงฮะ
เชื้อเพลิง
ครับคั้นมาก็เป็นกากอ้อยนะฮะเราไปทำให้แห้งหน่อยก็เข้าเตาได้ครับอ่า
เอาไปจะเอาตัวใบเขาไปทำเป็นเชื้อเพลิงอีกทีหนึ่ง
ฮะ ครับแล้วก็ใช้กากอ้อยเป็นเชื้อเพลิงในการเทอร์ไบน์เราในการขับเคลื่อนเครื่องจักรเราในการหีบอ้อยคือเหมือนกับว่าโรงงานเราเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ใช้พลังงานจากข้างนอกเลยตอนสตาร์ทอย่างเดียวที่เราใช้ไฟหลวงนอกนั้นเราใช้เชื้อเพลิงจากกากอ้อยเราเลี้ยงตัวเองตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เรียกได้ว่าโรงงานเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะอย่างโรงงานที่อุทัยธานีตอนนี้ก็มีการทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู กับทางจังหวัดที่อุทัยธานีนะฮะ
ครับ
ว่าลดการเผาอ้อยในที่โล่งนะเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า
แล้วตอนนี้พูดถึงตัว Product บ้างดีกว่าเรารู้แล้วมีกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองเนี่ยมีแบรนด์ของลินมีอย่างอื่นไหมครับที่หลายๆอย่างที่เราไม่รู้
ก็ส่วนมากแบ่งเป็นขายปลีกกับขายอุตสาหกรรมแล้วก็ขาย
ครับ
ไปเมืองนอกนะฮะไปส่งออกนอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินในนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราส่งออกนอกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับอันดับสองอันดับสามครับ
ใช่ไหมผมผมจำได้ว่าหนึ่งจะเป็นบราซิลป่ะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมสองจะเป็นไทย
ครับ ใช่ครับ อย่างชาวไร่นะฮะตอนนี้ก็มีรายได้จากอ้อยอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอเลี้ยงชีพเพราะว่าปีหนึ่งเก็บเกี่ยวหนหนึ่งแล้วก็เป็นการส่งเสริมรายได้โดยการ สร้างอาชีพให้เขานะฮะโดยการที่ว่าถ้าคนไหนถนัดปลูกอ้อยเราก็ให้ลงทุนเงินทุนไปไปทำทีมซื้อเครื่องไม้เครื่องมือปลูกอ้อยรับจ้างปลูกอ้อยไป
ครับ
คนไหนถนัดตัดอ้อยเราก็ให้เงินทุนไปซื้อรถตัดอ้อยจัดกลุ่มกัน
อืม
ตัดอ้อยมาส่งโรงงานก็เป็นรายได้เสริมไปอันหนึ่งครับ
ซึ่งทางเราเป็นคนให้เงินตรงนี้กับชาวบ้านเขามีหลายหน่วยเขามีอะไรนะตัดหน่วยตัด
ครับ ฮะ
หน่วยปลูก
ครับ
มีหน่วยกินไหมฮะเขาขาดหน่วยกินไหมหน่วยชิมอย่างเงี้ยมีไหม
อ่า ก็ก็เวลาผสมเครื่องดื่มว่าเทสอะไรน้ำเชื่อมอะไรรสชาติก็มีครับมี
ทางผมถนัดนะแกงผมถนัดถ้าคุณขาดส่วนนี้นะฮะคิดถึงผมได้
ครับครับ ครับ เรียนเชิญครับ <laughs>
ขอบคุณครับพี่นัทนี่ กินข้าวต้องตบหวาน
มาคู่กันอย่างนี้
มันเป็นวัฒนธรรมการกินขนมครกที่ถูกต้อง
ครับผม
คือขนมครกเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
ครับ
จิ้มน้ำตาล
แต่สำหรับหลาย ๆ คนที่อาจจะคุมน้ำหนักอยู่
อืม
ผมแนะนำว่าให้แยกกินเดี่ยวก็ได้
อ่า โอเค
อ่าจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบน้ำหนงน้ำหนักไปน้ำตาลพอเพียวๆ
อืม คิดถึงหน้าลูกไว้ลูกสองคิดถึงหน้าลูกไว้ เอานี่ก่อนรอนี่ก่อน เคยกินป่ะ จิ้มน้ำตาล
น่าจะเคยกินที่ภาคใต้ป่ะ
อ่า
จิ้มจิ้มเลยนะ
ใส่เลยจิ้มเลย ฮึบ
มันก็จะหยุดยาก
กะทิเป็นอย่างไร
กะทิดีอุ๊ยแต่ตรงเนี้ยเปลือกของที่นี่กรอบมากเลยอ่ะ
อืมใช่ อร่อยมากเลยครับ
แล้วคุณควบคุมความหวานได้ด้วยมือคุณเอง
ถูกต้อง <laughs> มีเมนูประจำที่นี่ไหมครับ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ข้าวมันไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่แล้วก็ขนมจีน
เฮ้ย
ขนมจีนอะไรครับ
น้ำยาขนมจีนปลาขนมจีนไก่
มีคำถามสำคัญเติมมะระได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ถ้วยหนึ่งเมื่อกี้มันเยอะนะ
คุณสายหวานผมมาสายขม
โอเค
มะระบุฟเฟ่ลองไหม